สิบ เมษายนครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับวันนี้ ผม กับท่านผอกองช่างนะครับท่านสุเวช นินแสงครับอบต.หนองหมี อำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรครับเราได้รับแจ้งนะครับจากประชาชนชื่อนาง
นางทองครับ
ของคุณแม่ทองนะครับ เป็นการเชื่อมเครือข่าย น้ำใต้ดินนะครับในเฟสที่
ที่สามครับ
ในเฟสที่สามนะครับ บ่อนี้นะครับ ประชาชนเขาขุดกันเองนะครับมีความลึกนะครับถึง
ห้าเมตร
ถึงห้าเมตรนะครับปรากฏว่านะครับหลังจากที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีเนี่ยเราทำธนาคารน้ำใต้ดินครับ บ่อน้ำตรงนี้ครับกลายเป็นสีเขียวมรกตนะครับ ท่านดูนะครับหน้าแล้งนะครับในวันที่สิบเมษายนนะครับท่านดูระดับน้ำ ระดับน้ำเนี่ยยังเต็มนะครับยังยังเต็มเปี่ยมนะครับเพราะว่าองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีเราเนี่ยนะครับทำธนาคารน้ำใต้ดินเมื่อ ปีหกสองนะครับดำเนินการขุดจริงๆคือปีที่แล้วนะครับช่วงเดือนกุมภานะครับ ในเฟสที่ หนึ่งกับสองนะครับ บ่อนี้นะครับเชื่อมกับเฟสนะครับในบ่อที่ในในเฟสที่สามที่เชื่อมกับเฟสที่สองนะครับ น้ำจะเป็นสีเขียวมรกตครับ เครือข่ายน้ำตัวนี้ก็คือจาก บ่อเปิดนะครับหนองกุงนะครับแล้วก็อีกบ่อหนึ่งที่คำบอลก็คือ
ห้วยหินลาดครับ
ห้วยลาดนะครับเป็น เป็นบ่อที่ ที่เกิดขึ้นโดย ชาวบ้านนะครับแล้วก็ประชาชนเขา ค่อนข้างพอใจว่า น้ำเนี่ยนะครับ สูบยังไงครับ ลดลงไปนะครับ ตอนเช้าก็คือขึ้นมาเต็มนะครับระดับน้ำเยอะมากครับเพียงแต่ว่าปีนี้เนี่ยนะครับปีที่แล้วเรารับน้ำแค่ครั้งเดียวนะครับจากโพดุลนะครับ ปีนี้นะครับถ้าเกิดปีนี้นะครับมีน้ำเยอะมากเราก็จะเก็บนะครับไว้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีเนี่ยอย่างเต็มเปี่ยมนะครับซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีนะครับปีนี้นะครับได้รับเงินอุดหนุนเฉพาะกิจนะครับจาก กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเพื่อทำระบบธนาคารน้ำใต้ดินเนี่ยเพิ่มอีกนะครับในอีกหนึ่งเฟสนะครับซึ่งจะ ช่วงนี้กำลังอยู่ในห่วงของการ ประกาศสัญญาจัดซื้อจ้างนะครับ ถ้าเกิดเราทำเต็มพื้นที่นะครับเมื่อไหร่ นะครับน้ำตำบลหนองหมีก็จะเยอะกว่านี้ครับจะเพิ่มมากกว่านี้อีกนี่เป็นปีแรกนะครับแค่ปีเดียวน้ำก็ขนาดนี้นะครับ น้ำเนี่ยถ้าเกิดท่านดูนะครับถนนตรงนี้ก็คือถนนตัดใหม่นะครับที่เราที่เราตัดเข้ามานะครับ ดูแล้วนะครับระดับน้ำกับระดับถนนใกล้เคียงกันมากทั้งๆที่เป็นหน้าแล้งนะครับ ซึ่งน้ำเหล่านี้ครับ เป็นมวลน้ำมหาศาลครับของโพดุลที่เราเก็บไว้ใต้ดินตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ องค์ความรู้เหล่านี้นะครับเรานะครับรับจากท่าน อาจารย์ชาตรีศรีวิหาถาครับท่านอาจารย์โกวิทดอกไม้นะครับให้เราดำเนินการนะครับที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีนะครับซึ่งมีผู้นำที่เข้มแข็งนะครับท่านนายกจตุรงค์ชื่นตานะครับ พวกเราได้ดำเนินการนะครับธนาคารน้ำใต้ดิน ขณะนี้ก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วครับน้ำสวยงามนะครับสีสวยงามเหมือนสระอโนดาตนะครับซึ่งอาจารย์โกวิทก็บอกสระอโนดาตนะครับอยู่บนพื้นพิภพนะครับโปรดติดตามนะครับธนาคารน้ำใต้ดินองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีต่อไปครับ